ขลาคุณผู้ชมครับจะพาไปดูตัวอย่างของเกษตรกรคนหนึ่งครับในการใช้พื้นที่ครึ่งไร่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการปลูกผักหลายชนิดและมีรายได้ดีด้วยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของผักหลายชนิดและหลายรุ่นนะครับทั้งที่กำลังเก็บขายและเป็นต้นกล้าอยู่ในแปลงปลูกซึ่งเป็นของนางรุ้งตะวันช้างสารชาวตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับโดยใช้พื้นที่ครึ่งไร่บริเวณรอบบ้านปลูกผักขายนะครับและเน้นปลูกผักที่ตลาดต้องการด้วยมีอายุไล่เลี่ยกันนะครับอย่างเช่นผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งผักชีผักขึ้นช่ายและโหระพาครับนางรุ้งตะวันนะครับบอกว่าใช้พื้นที่รอบบ่อนะครับขุดเป็นร่องเพื่อปลูกผักเป็นการใช้พื้นที่ที่มีอยู่น้อยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโดยยึดหลักโครงการครึ่งไร่คลายจนของทางจังหวัดครับในการทำเกษตรเป็นต้นแบบครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ครึ่งไร่นี่เราปลูกเน้นในเรื่องผักพืชตระกูลถั่วตระกูลแตงแล้วก็ผักใบ ผักใบนี้มีหลายแบบก็คือ เช่นผักกินใบที่เห็นคือโหระพาซึ่งเป็นผักที่ทางตลาดก็ต้องการมากแล้วดูแลง่ายไม่มีสารเคมี เป็นการตัดแต่งโดยที่ใช้กิ่งชำปักก็ได้แล้วก็พอยิ่งตัดแล้วมันก็ยิ่งแตก ราคาเขาขายจะเป็นกิโล ค่ะตัวนี้คือผัก แบบประเภทกินใบ ส่วนผักที่ทานใบแบบสุดก็คือผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวตัวนี้ก็ราคาดีค่ะแล้วเป็นพืชที่ อายุของเขาในการได้รับผลผลิตเนี่ยเพียงแค่25วันหลังจากเพาะต้นกล้าโอนต้นกล้ามา ก็คือใช้แค่ระยะแค่25วันก็ได้ เก็บเกี่ยวผลผลิต
ส่วนที่ตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันครับชาวสวนยางพาราบางคนโค่นยางพาราทิ้งนะครับอย่างเช่นรายนี้ครับโค่นยางพาราประมาณ5ไร่แล้วหันไปปลูกชะอมส่งขายในพื้นที่หาดใหญ่และส่งประเทศมาเลเซียด้วยครับทำให้มีรายได้นะครับวันละประมาณ 5,000 บาทครับนางอาศิสะยิ่งมณีเจ้าของสวนชะอมเล่าว่ายอดชะอมที่เก็บขายแต่ละวันนะครับได้ประมาณ30กิโลกรัมครับขายกิโลกรัมละ150 บาท